สติกับสบายนะมามันไม่ค่อยจะพร้อมกัน บางทีเรามีสติ แต่ไม่สบาย คือใจเราอยู่กับตัว กำลังจ้องศูนย์กลางกาย ถ้ามันไม่สบายเนี่ย นี่เนาะ แล้วก็ มันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆจนติดนิสัย มีสติ แต่ไม่สบาย มันก็ไม่ถูกส่วน ก็ ไม่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะทำใจหยุดนิ่งได้ หรือมีสบายแต่ไม่มีสติ สบายซะจนกันเคลิ้มหลับเลย <laughs> ใจไม่อยู่กับตัวอย่างนี้นะ นี่จ้ะ นั่งไปแค่ไหนก็ ยังไม่ได้ผลหรอก เพราะนั้นสติกับสบาย ต้องมา คู่กัน อย่างสม่ำเสมอ คือตลอดเวลาต่อเนื่อง ทั้งหลับตาและลืมตา นี่นะจ๊ะ แล้วก็ต้องหมั่นสังเกตด้วย ว่าสติกับสบายมาพร้อมกันไหม อยู่ด้วยกันไหม ถ้าสังเกตออก คืนนี้เราก็สมหวัง นี่จ้ะ พอสังเกตว่าอ๋อนี่มันยังมาไม่พร้อมกัน นี่สบายแต่ขาดสติหรือสติขาดสบาย เราต้องพร้อมเสมอที่จะ set zero เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆนี่เนาะ นี่ต้องสังเกตตรงนี้สังเกต แล้วก็ทำซ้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 ำ หาสมุดจดบันทึกส่วนตัวของเรา วันนี้สติสบายเราไปด้วยกันนี้กี่ครั้ง กี่นาที กี่ครั้งต่อหนึ่งรอบ กี่นาที เราจดส่วนตัวของเรา แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่นี่ set zero เดี๋ยวจากศูนย์นี่ กี่ครั้ง ใน1 ชั่วโมงในอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วลูกนะคืนนี้ก็สมหวังแล้ว นี่ แต่เดิมเราฟังเพลินๆกันไปเนี่ยสติ สบายสม่ำเสมอสังเกต เราฟังเพลินไม่ ลืมเอาไปทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆนี่นะ <laughs> เราจะปล่อยอย่างนี้ตลอดชาติไหม คือเรื่องความเพียรเราได้ ความขยันโอเค แต่ไม่ถูกหลักวิชา แต่ถ้า เราทำถูกหลักวิชาแล้ว ได้ด้วย อย่างนี้ดีไหม ใช่ถ้าเราทำถูกหลักวิชาอย่างนี้ใช่ เดี๋ยวมันลงเองเลยพอสบายมาเนี่ย ไม่ไปไหนเลยใจอยู่กับตัว มันจะเวิร์ ไหลลงไปตรงกลางจึ๊กลงไปเลย นี่ดีไหมจ๊ะ?